สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ หนุ่มอีสาน วันนี้มาเบิ่งรถตัดอ้อยนะครับ เนี่ย ประกบข้างด้วยรถพ่วงบรรทุกนะครับ กำลังเปิดไซต์งานนะครับ เปิดไซต์งาน งานแรกนะครับ ดูรถตัดอ้อย รุ่นอะไรครับ สีแดง รุ่นอะไร รุ่นคาดไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ ตัดดีมากครับ โอ้โห อันนี้อ้อยตอ 3 แล้วครับ อ้อยตอ 3 แล้ว ดูครับ แหม่ ดูช่วงเก็บหน้างานนะครับ ตัดดีมากๆ นี่ จะไปร่องไม้แล้ว โอ้ ไงมากครับพี่น้อง ช่วงกลับรถของรถบรรทุก นะครับ ดูการเก็บหัวครับ หัวงาน นี่ คนตัดฝีมือดีมากครับ โอ้ครับ ใจเย็นมาก เก็บหัวงานแบบไม่มีให้ตัดเลยครับ นี่ คนเจ้าของไร่ไม่ได้จับมีดเลย นี่ โอ้ สีแดงเป็นประกาย แวบครับ สงสัยรถพ่วงไปเอาลูกครับ เนี่ย รถตัดก็ต้องรอครับ รอรถพ่วงมาประจำการครับ ยังไงครับ กำลังกลับหัวงาน ตัดดีมากๆ อ้อยตอ 3 นะครับเนี่ย ใครเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมนะครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคน นะครับ ตอนนี้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ